คิดถึงจังเลยครับ
ใจเย็นก่อนสิคะพี่ก๊อตของแบบเนี้ยต้องค่อยๆเอานะคะ โอ้ยก๊อต เบาๆสิคะพี่ก๊อตเดี๋ยวคนก็ได้ยินหรอก ก๊อตอ่ะ พี่ก๊อต พี่ก๊อต อี พี่ก๊อตอ่ะ พี่ก๊อตคะพี่ก๊อตเนี่ยลีลาเด็ดมากๆเลยไว้ เรามาเอากันอีกนะคะ
ได้เลยครับ
<laughs> อุ๊ย มีคนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย ขอโทษทีพอดีเอากันดังไปหน่อยอ่ะอุ๊ เราไปกันเถอะค่ะพี่ก๊อต
อี ห้องน้ำสาธารณะก็ไม่เว้น คนสมัยนี้เนี่ยนะ โรงแรมบ้านลูดก็มีไม่รู้จักไปกันวะ
มาสิ นั่งก่อนสิหนูนะ
ค่ะ โห บ้านพี่โจ้เนี่ยใหญ่โตจังเลยนะคะ ว่าแต่ พี่โจอยู่บ้านกับใครคะ
พี่อยู่กับน้องสาวสองคนอะ
อืม
อ้าว มาพอดีเลย เจน นี่หนูนาแฟนพี่ หนูนา นี่เจนนี่ น้องสาวพี่เอง
เออ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าเจน เห็นจ้องแต่หน้าหนูนา
พี่โจ้ เจนขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ
มีอะไร หนูนา ตามสบายเลยนะ
ค่ะ
เร็ว
อะไรของแกเนี่ยเจน
ๆพี่โจ้ เมื่อวานก่อนน่ะ ฉันเห็นผู้หญิงที่พี่พามาบ้านน่ะ เขาไปมีอะไรกับผู้ชายในห้องน้ำสาธารณะนะพี่
แกจะบ้าหรือไงเจน เขาไปทำงานต่างจังหวัด เพิ่งจะกลับมาเนี่ย แกจำคนผิดแล้ว
ฉันจำคนไม่ผิดแน่ๆ พี่เชื่อฉันสิ
เหลวไหลนะเจน
พี่โจ้ พี่โจ้ พี่ชายคนนี้เนี่ยเตือนไม่เคยฟังเลย
ก็ขอต่อยสักยกได้ไหมอะ
เดี๋ยวสิพี่ก๊อต นี่พี่เอาแรงจากไหนมาเยอะแยะคะเนี่ยหืม
นั่งทั้งคืนเลยคืนนี้
หนูนา
ผัวฉันมา
หนูนา
เอาไงดีวะ หาที่ซ่อนดิเร็ว
จะให้ไปซ่อนที่ไหนเนี่ย
ซ่อนไหนดีวะเนี่ย เอาไปซ่อนในตู้แล้วเร็วดิรีบขนของไปเร็ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะพี่โจ
ทำอะไรอยู่อ่ะ ทำไมเปิดประตูช้าจัง
คือว่าหนูเข้าห้องน้ำอยู่อะค่ะไม่ได้ยินเสียง พี่โจ้เคาะประตูก็เลยมาช้านิดนึงอะค่ะ
อืม
เข้าห้องก่อนสิคะ พี่โจ้คะ วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวหนูทำให้กิน มีอะไรหรือเปล่าคะพี่โจ้
ออกมา
นี่ พี่โจ้พูดเรื่องอะไรอะคะ
มึงจะออกมาดีๆหรือให้กูล่ากออกมา
ว้ายตายแล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยมาอยู่ในห้องฉันได้ยังไง พี่โจ้คะ นี่ต้องเป็นโรคจิตไม่ก็อะไรสักอย่างแน่เลยค่ะพี่โจ้อย่าไปเข้าใกล้มันนะคะอันตรายมากเลยค่ะ
เฮ้ยน้อง กูจะให้โอกาสมึงพูด มึงรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ไหม
ผมรู้จักคนนี้ครับ ผู้หญิงคนนี้พาผมขึ้นมาที่ห้องครับพี่ ผมไม่รู้ว่าเขามีแฟนแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับพี่ ผมสัญญาผมจะไม่ยุ่งกับเขาอีกครับ
มึงไม่ต้องสัญญาหรอก ผู้หญิงคนเนี้ยกูยกให้ มึงลองคิดดูนะ ผู้หญิงสำซ่อนน่ะ ที่พามึงขึ้นมาห้องได้ เขาก็พาคนอื่นมาได้เหมือนกัน มึงลองคิดดูดีๆได้น้อง
พี่โจ มันไม่ใช่อย่างที่พี่เห็นนะพี่โจ คือ ฉันรักพี่โจคนเดียวนะ จริงๆนะพี่โจฉันไม่ได้รักมันซะหน่อย
เก็บความตอแหลของเธอไว้ใช้คนอื่นเถอะ
พี่โจ พี่โจ พี่โจอย่าเพิ่งไปสิ คิดว่าฉันจะเงาะได้ไงวะ พี่ก๊อต ตอนเนี้ยก็เหลือแค่เราสองคนละ ต่อไปเราก็ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีก เธอย้ายของมาอยู่กับเราเลยไหมล่ะ
ปล่อย ใครบอกว่าฉันจะอยู่กับเธอ
พี่ก๊อตนี่พี่หมายความว่าไงเนี่ยทำไมพี่พูดแบบนี้พี่ก๊อตกลับมาก่อนพี่ก๊อตกลับมาเดี๋ยวนี้นะพี่โจ พี่ก๊อตได้ยินที่ฉันพูดไหม โอ๊ย ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย